ผู้ รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน สว่างคาโต ภะคะวะตา ธัมโม พระ ธรรมเป็นธรรมที่พระ เจ้าตรัสไว้ดีแล้วอามังนามาสา มิ ข้าพระเจ้านมัสการพระธรรม สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าปฏิบัติดีแล้วสังฆังนามามิ ข้าพระเจ้านอบน้อมพระสงฆ์กราบ เปิดหนังสือเป็นหน้าหนึ่งสามสอง ทางดับทุกข์ ทางดับทุกข์ในอริยสัจ กะตะมันจะภิกขเวทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจัง ภิกษุทั้งหลายก็หนทางเป็นเครื่องให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ในอริยสัจนั้นเป็นอย่างไรเล่า อายะเมวะอริโยอาทังคิโกมัคโค คือหนทางอันประกอบด้วยองค์แปดอันประเสริฐนี้เอง ไสยาทิทางองค์แปดคือ สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโป ความเห็นชอบ ความดำริชอบสัมมาวาจาสัมมากัมมันโต วาจาชอบการงานชอบ สัมมาวาโวสัมมาวายาโม อาชีพชอบความเพียรชอบสัมมาสติสัมมาสมาธิความระลึกชอบความตั้งใจมั่นชอบ กาตามาจะภิกขเวสัมมาทิฏฐิ ภิกษุทั้งหลายความเห็นชอบเป็นอย่างไรเล่ายังโคภิกขเวทุเขยานัง ภิกษุทั้งหลายความรู้ในทุกข์ทุกขสมุทัยเยยานังความรู้ในเหตุให้เกิดทุกข์ทุกขนิโรเทยานัง ในความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทายะญาณังความรู้ในหนทางเป็นเครื่องให้ถึงความดับเมื่อยเหลือแห่งทุกข์อันใด อายังวุจจติภิกขเวสัมมาทิฏฐิ นี้เรียกว่า ความเห็นชอบ อาตโมจะภิกขเวสัมมาสังกัปโป ภิกษุ ทั้งหลาย ความดำริชอบเป็นอย่างไรเล่าเนคขมาสังกัปโป ภิกษุทั้งหลายความดำริในการออกจากกาม อาบยาปาทาสังกัปโป ความดำริในการไม่พยาบาท อาวิหิงสาสังกัปโป ดำริในการไม่เบียดเบียนอายังวุจจติภิกขเวสัมมาสังกัปโป นี้เรียกว่า ความเห็นชอบ อาตมาจะภิกขเวสัมมาวาจา ภิกษุทั้งหลาย วาจาชอบเป็นอย่างไรเล่า มุสาวาทาเวรมณีภิกษุทั้งหลายการเว้นจากการพูดเท็จ ยะวาจายะเวรมณี การเว้นจากการพูดส่อเสียด วาจายะเวรมณีการเว้นจากการพูดคำหยาบสัมภาปราปาเวรมณีการเว้นจากการพูดเพ้อเจ้ออายังวุจติภิก
เวสัมมาวาจา นี้เรียก
ว่าวาจาชอบอาตาโมจะภิกขเวสัมมากัมมันโต ภิกษุทั้งหลาย
การงานชอบเป็นอย่าง
ไงเรา บานาติปาตาเวรมณี ภิกษุทั้งหลายการเว้นจากการฆ่าสัตว์ อาทินาทานาเวรมณี
การเว้นจากการ
ลักทรัพย์ อา มิสาจาราเวรมณี การเว้นจากการประพฤติผิดในกาม อายังวุจติภิกขเวสัมมากัมมันโต นี้เรียกว่าการงานชอบอาดาโมจะภิกขเวสัมมาอาชีโว ภิกษุทั้งหลายอาชีพชอบเป็นอย่างไรเล่า อิดาภิกขเวอริยสาวโก สุทั้งหลาย
อริยสาวก
ในศาสนานี้มีชาอาชีวังปะหยะสัมมาอาชีวนะชีวิกังกเปติ ลาการเลี้ยงชีพที่ผิดเสียสำเร็จความเป็นอยู่โดยการหาเลี้ยงชีพที่ชอบ อายังวุจติภิกขเวสัมมาอาชีโว นี้เรียกว่า อาชีพชอบอาตาโมจะภิกขเวสัมมาวายาโม ภิกษุทั้งหลายความเพียรชอบเป็นอย่างไรเล่า อิดาภิกขเวภิกขุ ภิกษุทั้งหลายภิกษุในศาสนานี้ อนุปันนานังบาปกานังอกุศลานังธัม
มานังอนุ
มาทายาชันทังชเนติวายมติวิริ อารพติจิตังปะคันหติปะทาหติ ย่อมความพอใจ ย่อมพยายามย่อมปรารภความเพียรย่อมประคองตั้งจิตไว้เพื่อความไม่บังเกิดขึ้นแห่งอกุศลธรรมทั้งหลายอันลามกที่ยังไม่บังเกิดขึ้น อุปันนานังปาปกานังอกุศลานังธัม นังปหายะชันทันทังชะเนติวะ มติวิริยังอารพติจิตังปะคันหติปตาหติ ย่อมปลูกความพอใจ ย่อมพยายาม
ย่อมปรารภ
ความเพียร
ย่อมประคองตั้งจิตไว้
เพื่อการละเสียซึ่งอกุศลธรรมทั้งหลายอันลามกที่บังเกิดขึ้นแล้วอนุปันนานังกุศลานังธัม
มานัง
อุปาทายาฉันทังชเนติวะ งติ ยังอารพติตังปะคันหติปะทาหติ ย่อมปลูกความพอใจ ย่อมพยายามย่อมปรารภความเพียรย่อมประคองตั้งจิตไว้เพื่อความบังเกิดขึ้นแห่งกุศลธรรมทั้งหลายที่ยังไม่บังเกิดขึ้น
อุปันนานังกุศลา
นังธัมมานังทิฏฐิยาอาสัมโมสายะภิญโยวายายะเวปุรา ภาวนายาปาริปุริยาฉันทัง เนติวายมติวิริยังอารพติจิตัง หติปะทาหติ ย่อมผูกความพอใจ ย่อมพยายาม ย่อมปรารภความเพียรย่อมประคองตั้งจิตไว้ เพื่อความมั่นยืนความไม่เลอะเลือนความงอกงามยิ่งขึ้น
ความไพบูลย์
ความเจริญความเต็มรอบแห่งกุศลธรรมทั้งทั้งหลาย ที่ยังเกิดขึ้นแล้วอายังวุจจติภิกขเวสัมมาวายาโม นี้เรียกว่าความเห็นชอบ อาตามาจะภิกขเวสัมมาสติ ภิกษุทั้งหลายความระลึกชอบเป็นอย่างไรเล่า อิตาภิกขเวภิกขุ ภิกษุทั้งหลายภิกษุในศาสนานี้
กาเยกายานุปัส
สีวิหารติเป็นผู้มีปกติพิจารณาเห็นกายในกายอยู่อาตาปิสัมปชาโนสติมา เออความเพียรเครื่องเผาบาปมีความรู้สึกตัวทั่วพร้อมมีสติ วินัยโลเกอภิชาโทมนาสัง นำความพอใจและความไม่พอใจในโลกออกเสียได้ เวทนาสุเวทนานุปัสสีวิหารติ เป็นผู้มีปกติพิจารณาเห็นเวทนาในเวทนาทั้งหลายอยู่ อามาปิสัมปชาโนสติมา มีความเพียรเครื่องเผาบาป มีความรู้สึกตัวทั่วพร้อม มีสติ วินัยโลเกอวิชาโทมนัสสังนำความพอใจและความไม่พอใจในโลกออกเสียได้ อิเตจิตานุปัสสีวิหารติ เป็นผู้มีปกติพิจารณาเห็นจิตในจิตอยู่ อาตาปิสัมปชาโนสติมา
มีความเพียรเครื่องเผาบาป
มีความรู้สึกตัวทั่วพร้อมมีสติ วินัยโลเกอภิชาโทมนัสสัง นำความพอใจและความไม่พอใจในโลกออกเสียได้ ธัมเมสุธัมมานุปัสสีวิหารติ
เป็นผู้มีปกติพิ
จารณาเห็นธรรมในธรรมทั้งหลาย อาตาปิสัมปชาโนสติมา มีความเพียรเครื่องเผาบาปมีความรู้สึกตัวทั่วพร้อม มีสติ วินัยโอเม วิชาโทมานัสสัง นำความพอใจและความไม่พอใจในโลกออกเสียได้ ริยังวุจติวิเวสัมมาสติ นี้เรียกว่า ความระลึกชอบ อาตโมจะภิกขเวสัมมาสมาธิ ภิกษุทั้งหลายความตั้งใจมั่นชอบเป็นอย่างไรเล่า
อิทังภิกขเวภิกขุ
ภิกษุทั้งหลายภิกษุในศาสนานี้ วิวิเจวะกาเมหิวิวิจา สเรหิธัมเมหิสวิตักสวิจารังวิเวกชัมปิติสุขังปะทามัง อุปสัมปชาวิหารติ เพราะมาจากกามทั้งหลายเพราะสงัดจากอกุศลธรรมทั้งหลาย ย่อมเข้าถึงฌานที่หนึ่งอันมีปีติวิจาร ปีติและสุขอันเกิดแต่วิเวกแล้วแลอยู่ วิวิกวิจารานังวุปสมา
วิตกวิจาร
ระงับลงอาจาตังสัมปัสสาทานังเจตโสเอ ทิภาวังอวิตากังอวิจารังสมาธิชัมปิติ ทุติยังชานังอุปสัมปชาวิหารติ เออเอาถึงฌานที่สองอันเป็นเครื่องผ่องใสแห่งใจในภายใน ให้สมาธิเป็นธรรมอันเอกผุดขึ้นไม่มีวิตกวิจารมีแต่สุขและสุขอันเกิดแต่สมาธิแล้วแลอยู่ปีติยาจะวิราคา
เพราะปีติจางห
ไป อุเปกขาโกจวิ รติโตจะสัมปชาโนสุขันจะกายนาปฏิสังเวเทติเป็นผู้วางใจเป็นกลางอยู่มีสติมีความรู้ตัวทั่วพร้อม และให้เสวยสุขด้วยนามกาย ยันตังอริย จิคันติอุเปกขาโก ติ
สุขา
วิหารติตัง
ยังชานังอุป
สัมปจาวิหารติ
ย่อมเข้า
ถึงฌานที่สาม
อันเป็นฌานที่พระอริยะทั้งหลาย
กล่าวสรรเสริญผู้ได้บรรลุว่า เป็นผู้วางใจเป็นกลางแล้ว มี มีความรู้สึกตัวทั่วพร้อม แล้วแลอยู่สุขาสัจจะปหานาทุกขาสัจจะปหานา พอละทุกข์และสุขเสียได้ อุเพวะโคโทนาสานัง นาสานัง และเอาเอาหักหายแห่งความพอใจ ให้ไม่พอใจในการผ่อน
อาทังธรรมาทุกขมสุขังอุเบกขาสติปาริสุทธิงจตุ
ทังฌานังปะสัมปัสสาวิหารติ
ย่อมเข้าถึงฌานที่สี่ อันไม่ทุกข์ไม่
สุขมีแต่สติอันบริสุทธิ์และมีใจเป็นกลางพอรู้เห็นตามความเป็นจริงแล้วแลอยู่อายังวุจติภิกขเวสัมมาสมาธิ นี้เรียกว่าความตั้ง
ใจมั่นชอบ อิทัง
จติภิกขเวทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภิกษุทั้งหลาย นี้เรียกว่า หนทางเป็นเครื่องถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ในอริยสัจ